สวัสดีค่ะ มาตามคำสัญญามาตามคำบอกเล่า มาตามคำพูด จ้แดงว่าสิลงคลิปคนอุตรดิตถ์เนาะค่ะเนาะ คนอุตรดิตถ์ เพิ่นกะ ส่งเข้ามาให้ งวดก่อน เพิ่นทักเข้ามางวดก่อนมันบ่ได้ให้เนาะค่ะเนาะ ป๊าดสี่จังๆเลยค่ะท่านผู้ชม เนาะให้เบิ่งแล้วในคลิปวังหนึ่งนั่น จ้แดงก็เพิ่งไปอำเภอมา ไปรับกรมธรรม์ให้ลูกค้าเนาะค่ะเนาะ ลูกค้าของไทยประกันที่เฮ็ดประกันกับ จ้แดง ไปรับกรมธรรม์มาให้เพิ่น ก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตาม เนาะ ไผสิออมก็ออมนะคะเป็นเงินออม เงินออมเราเมื่อครบสัญญาสัญญา20ปี สัญญา25ปี สัญญา30ปี สัญญา10ปีนี่ก็สิเบี้ยส่งเบี้ยปีละแพง สัญญา25ปีก็สิถูกขึ้นมาหน่อย สัญญา30ปียิ่งจะถูกค่ะ ระยะยาวยิ่งจะถูกขึ้นมาอีก แล้วก็คนหนุ่มนี่ถูกค่ะ 4,000 5,000ต่อแสนนะ ถ้าจะเอา200,000นี่ก็ประมาณ ไม่ถึงหมื่นนะสำหรับคน50ลงมา เนาะยิ่งคนอายุหน่อย ยิ่งเบี้ยถูก ถ้าคนอายุหลายเบี้ยจะแพงค่ะ ถ้าคนมีโรคประจำตัวนี่ก็ทำไม่ได้นะ ถ้าท่าน ก็ทำไม่ได้ เพราะว่ามันออมแล้วก็พร้อมคุ้มครองด้วย ในระหว่างออมถึง20ปีน่ะ หรือ20-30ปีน่ะ คุณออมเข้าไป ออมเข้าไปทุกปีปีละครั้งค่ะ ปีละครั้งเนาะอาจจะปีละ5,000กว่าหรืออาจจะปีละหมื่นกว่าจังซี่แค่ปีละครั้งนะ ในระหว่างออมเนี่ยครบสัญญา20ปีคุณก็ถอนออกมามันก็ได้ดอกด้วย ทีนี้แต่ว่าในระหว่างออมเนี่ยจาก1ถึง20เนี่ย คุณเสียชีวิตระหว่าง1ปี2ปี คือทำเสร็จคุ้มครองทันทีค่ะเนาะสำหรับคนไม่มีโรคไม่มีภัยน่ะรีบทำเลยค่ะ แล้วก็ทำอุบัติเหตุด้วยยังเสียกะมีอีกเทื่อนึงบอกก็จะประมาณ600หรือพันประมาณนี้ละ ต่อแสนนะ ทีนี้ อุบัติเหตุมันก็จะได้สองเด้งเลยค่ะ ได้ที่ทำอุบัติเหตุแล้วก็ทำแบบคนเฮาก็เข้าใจเรื่องกรมธรรม์เรื่องประกันชีวิตแล้วเนาะค่ะเนาะแต่ว่าอันนี้คือเงินออมบ่ได้เสียคืออสมธกสเสียตลอดชีพถอนไม่ได้ค่ะ ถอนไม่ได้คุณหยุดเราก็ถอนไม่ได้ แต่ตัวนี้คุณหยุดพักก็ได้ คุณในระหว่างคุณไม่นั่นคุณหยุดพักไว้ก่อน แล้วค่อยไปต่อปีใหม่ก็ได้เนาะ หยุดพักไว้2-3 ปีก็ได้ แต่คุณต้องไปต่ออีกรอบนะคะเนาะที่นี่ ในระหว่าง ออมเนี่ยคุณเสียชีวิตก่อนในวัยอันควรหรือไม่ถึง5ปีก็ได้10ปีก็ได้คุณเสียชีวิตก่อนเนี่ยคุณได้เต็มๆเลยค่ะวงเงินที่ทำประกัน100,000หรือว่า200,000หรือว่าล้านนะคุณทำเท่าไหร่คุณจะได้เท่านั้นนะคะ ทำวงเงินแสนคุณก็จะได้แสนทำวงเงิน200,000ก็จะได้200,000ทำวงเงินล้านก็จะได้เงินล้านในระหว่างการออมเนี่ยนะ ออมเนี่ยออมได้เฉพาะ ครอบครัวลูกหลานนะคะ อย่าไปออมของคนอื่น ถ้าอุบัติเหตุมาเขาสอบสวนคือเป็นข่าวทุกมื้อนี่นะไซยาไนด์นะ เอ้ย ไปเฮ็ดประกันให้เขาเลย ไปเอาเงินหวังเงินประกันนั่นมันบ่แม่นค่ะ ลูกหลานถึงทำกันได้นะคะเนาะ ผู้ใดอนุมัติน่ะต้องสืบว่าลูกหลานจริงไหมนี่นะเนาะผู้คนที่รับผลประโยชน์ต้องเป็นลูกเป็นหลานเท่านั้นเนาะค่ะเนาะ เอาเว้าก็มาหลากหลายไปเบิ่งเลขกันค่ะ ให้ความรู้กันค่ะเนาะในระหว่างคุณออมเนี่ย คุณสามารถเบิกถอนได้เมื่อครบสัญญา แล้วก็ระหว่างกลางทางเนี่ยระหว่างที่ออม1ถึง20จังสิคุณเสียชีวิตคุณก็ได้เงินเต็มๆเขาเป็นคนขาดทุนเขาจ่ายหมดถ้าเราอยู่ถึงอายุครบ20นะคุณก็ได้ดอกจากเขาคุณก็มีแต่ได้กับได้ ส่วนบริษัทนี่เสียตรงไหนเนี่ยเสีย คนที่เขาได้จากตรงไหนเนาะได้จากคนที่ไปออมเฮาไปออมเฮาเขาก็มีวิธีคิดหาเงินมาให้เฮาก็แล้วกันค่ะ บริษัทไทยประกันเป็นบริษัทใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะตอนนี้มี 164 สา264 สาขาทั่วประเทศประมาณนี้ล่ะจำบ่ผิด100หรือ200นี่ล่ะ64 สาขาเนาะค่ะเชื่อถือได้โฆษณาให้เจ้าอื่นนำเพื่ออยากทำเจ้าอื่น แต่ถ้าทำจากเจ๊แดงนี่ทำอยู่ไสก็ได้ค่ะทำแล้วเจ๊แดงอยู่จังหวัดไหนก็ทำได้ค่ะ กรมธรรม์จะถึงคุณหมด อะไรจะถึงคุณหมดทุกวันนี้ออนไลน์ไม่ต้องห่วงว่าออนไลน์เขาทำตาม คุณจ่ายเงินเอง เวลาคุณเสียคุณก็จ่ายกับบริษัทเอง โดยไม่ผ่านเจ๊แดงได้เลย แต่ว่าการสมัครนี้ต้องผ่านเจ๊แดงก่อนค่ะ ขั้นแรกต้องผ่านเจ๊แดงก่อน ปีต่อไปคุณสมัครคุณก็ ส่งเองเลย ส่งทางเซเว่นส่งทางธนาคารก็ได้ ขี้สแกนของเขาในธนาคารสแกนให้เขาก็ได้ ไม่ต้องเข้าบริษัทเลยทำกับตัวแทนท่านได้เลย หรือผ่านเจ๊แดงได้เลยค่ะเนาะ นี่ค่ะคืองวดก่อนนะคะ งวดก่อนเพิ่นบ่ได้ส่งให้เจ๊แดงเพิ่นเพิ่งทักเข้ามานะคะ งวดก่อนเพิ่นถูกนะคะ เพิ่นวิ่งบนล่าง4 40 41 49ตัวเด่นของเพิ่นเนาะ ตัวรองก็4สำรองก็42 43 44 46 48หลักร้อย9กับ0ค่ะบายเพิ่นบอกว่ายังได เพิ่นบอกว่ายังไดนี่ค่ะ ครับไม่ได้ส่งครับ มัวยุ่งทำงานโดนพายุบ้านพังครับ ผมถูก041 550คูณ50 2ตัว41กับ46ตัวละ50บาทครับ เพิ่นว่าเนาะนี่ เซียนอุตรดิตถ์นะคะเอามางวดนี้ เอาเห็นรูปเพิ่นพร้อมเซียนอุตรดิตถ์ ขอเอารูป ขอรูปขึ้นหน้าปกได้บ่ได้เลยนะ พันหน้ามหาจน นี่ค่ะเพิ่นให้มาเนาะ บนล่างวิ่ง9ค่ะ59 69 39 90 91 24 35 36เอ้า เอามีตัวอื่นมาประกอบบ่แม่น4ทั้งเบิดเด้ค่ะ ไม่ใช่หลักร้อยก็ได้4กับ1ค่ะอ้าวตรงกับเซียนชัยยาพอดีเลย4กับ1นะ เอาของเซียนชัยยาสิเป็นจังใดสิเข้ากันบ่กับเพิ่นเดี๋ยว J แดงคัดลอกข้อมูลให้เนาะค่ะเบิ่งในนี่บ่ อันเข้าสายตาเฮา ตัวหนังสือมันน้อย J แดงเขียนออกมาให้เนาะค่ะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่งซื้อครีมกระทักมาตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอ 092-889-2568 แล้วก็ บำรุง10สายตา12ออยพัดนะคะทักเข้ามาได้แล้วก็แคลเซียมแคแม็กทักเข้ามาได้ค่ะ ก็จะเขียนให้ท่านผู้ชมก่อนเด้อค่ะครีมชุดหนึ่งก็ 1,300 บาท1ชิ้น600 บาทแยกส่งแยกซื้อเราก็ขายนะคะ จะเอาครีมเฉพาะกลางคืนก็ได้ครีมเฉพาะกลางวันก็ได้ลองเบิ่งค่ะบ่เสียหลายล่ะค่ะ เสียเงินนี่แล้วติอ้าวธรรมดาค่ะอยากได้ของเพิ่นก็ต้องมีเสียแน่แต่ซื้อเลขก็มีแต่เสียเสียเสีย บ่ได้จักเที่ยติอ่ะเบิ่ง J แดงเขียน ค่ะได้มาแล้วค่ะท่านผู้ชม J แดงอ่านให้ฟังเนาะ วิ่ง9บนล่าง59 69 39คือตัวเด่น นะคะคือตัวเด่น ตัวรองลงมากับ90 91 24 36 35ค่ะหลักร้อย1กับ4ค่ะ4กับ1ค่ะเนาะ59 69 39วิ่ง9บนล่างนะคะ แล้วก็90 91 24 35 36หลักร้อย4กับ1ค่ะ นี่ค่ะมาเบิ่งงวดที่แล้วค่ะงวดที่แล้วเพิ่นวิ่ง4ค่ะ40 41 49คือตัวเด่นค่ะตัวรองก็42 43 44 46 48สรุปเขาทั้งบนทั้งล่างเลยค่ะหลักร้อย9กับ0ค่ะเพิ่นก็ถูกเนาะค่ะทั้ง3ตัวเพราะว่าเพิ่นเอา9กับ0มางวดนี้วิ่ง9ค่ะ59 69 39คือตัวเด่น90 91ก็24 35 36คือตัวรอง แต่ว่างวดก่อนเพิ่นเอาหลัก4หมดเลย งวดนี้เพิ่นมาเอา หลัก5หลัก6หลัก3 เมื่อท้ายเนี่ยคือตัวเด่นคือ59 69 39ทีนี้รองลงมาเพิ่นเอาหลักเก้าเป็นหลักหน่วย90 91 24 35 36เลขมี7หางค่ะท่านผู้ชมหลักร้อยก็คือ4กับ1นะคะเด้อลองเบิ่งงวดก่อน9กับ0เขาที่041ตรงๆแล้วก็41เพิ่นก็เข้าบน46เพิ่นก็เข้าล่างเพิ่นได้ทั้ง3ตัวทั้ง2ตัวล่าง2ตัวบนเนาะงวดนี้ขอตามค่ะเอาเซียนใดตรงกับเซียนใดเบิ่งเนาะค่ะ59รู้สึกจะเซียนตรงกับเซียนชัยยาอยู่เนาะ59กับตัวใดอีกจำไม่ได้ค่ะไปเบิ่งนะ เจ๊แดงก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีรวยๆถูกหวยไปนำกันค่ะกับเซียนใหม่อุตรดิตถ์เซียนใหม่นะคะเซียนใหม่อุตรดิตถ์คนอุตรดิตถ์ค่ะนะคะนี่คือข้อมูลเก่าค่ะ40 41 49นี่คือข้อมูลใหม่59 69 39 90 91 24 35 36หลักร้อยคือ4กับ1ค่ะข้อมูลเก่าเพิ่นถือทั้งล่างทั้งบนเนี่ยเด่นตัวที่41เนาะ40 49ตัวรองเพิ่นมี46เพิ่นก็ถูกทั้ง2ตัวบัดนี้เอานี่ค่ะท่านผู้ชมนะคะขอให้ท่านผู้ชมโชคดีขอให้มาส่องเจ๊แดงขอให้ถูกรวยๆเอาน่าเล่นน่าลงทุนคือกันเจ๊แดงว่าถ้านี่พอถึงทั้ง3ตัวบนล่างนะเอาค่ะเฝ้าซื้อตอนนี้ดังตัวใดรู้สึกว่าจะดัง50นะคะเลขดังมา50เอาเจ๊แดงขอตัวลาไปก่อนค่ะเดี๋ยวเพิ่นมาว่าจังใดล่ะสุดใจครับผมสุดใจอลับแลอุตรดิตถ์ครับอลับแลมีแล้วค่ะเอาคนอุตรดิตถ์นะคะเอาชื่อนะเหมือนผู้หญิงมันหวานแหววเกินไปฮ่าฮ่าเพิ่นซื้อสุดใจ <laughs> เจ๊แดงขอตัวลาไปก่อนค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ